จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไปมีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน วันที่ท้าทาย ศิษย์เอ๋ย ผู้คนมักจะพูดว่า คนที่กำลังจะตายเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก แต่อาจารย์กลับมองว่า คนที่มีชีวิตอยู่อย่างไม่มีความสุขสงบนี่สิ น่าเศร้าซะยิ่งกว่า ชีวิตคนอายุขัยไม่เกินร้อยปี หรือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าวัน เท่านั้นเอง บัดนี้ ชีวิตของพวกเจ้าได้ผ่านวันเวลาไปกี่วันแล้ว และยังเหลือวันเวลาอีกกี่มากน้อยเท่าไรในฐานะที่ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมแล้ว หลายปีที่ผ่านมา มีความศรัทธาจริงใจเพียงใด ในการขัดเกลาฝึกฝนจิต จิตใจของพวกเจ้า ยังคงว้าวุ่น ละล้าละลังอยู่หรือเปล่า ยังคงเดินก้าวไปข้างหน้าสองก้าวถอยหลังไปสามก้าวหรือเปล่า ยังคงย่ำเท้าอยู่กับที่หรือเปล่า หรือเพียงแต่สวมชุดบุคลากรปรากฏตัวตามสถานที่ประชุมธรรมต่างๆ ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ถ้าเช่นนั้นก็ผิดแล้วล่ะ วันเวลาที่เหลือน้อยเต็มทีนี้ เจ้าจะหายใจเข้าออกรถทิ้งไปเฉยๆไม่ได้แล้วนะ โลงศพมิได้มีไว้ใส่คนอายุร้อยปีหรือคนแก่เฒ่า แต่โลงศพมีไว้ใส่คนตายทุกเพศทุกวัย วันนี้ มิอาจรู้ถึงวันพรุ่งนี้ แม้กระทั่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า จะพบกับอะไรก็ยังไม่รู้ อาจเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็ได้ ฉะนั้น ให้ถนอมทุกขณะจิตของวันเวลาที่เหลืออยู่ ให้มีคุณค่าได้พัฒนายกระดับจิตของตนเอง ให้อยู่เหนือกระแสโลกีให้ได้ ทุกเช้าที่เจ้าลืมตาขึ้นมา ให้เรารู้สึกยินดี ขอบคุณฟ้าเบื้องบนที่ยังคงให้โอกาสเราในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ท้าทาย ท้าทายความมุ่งมั่นยืนหยัดในการพัฒนาจิตวิญญาณ ฟื้นฟูจิตเดิมแท้ โฉมหน้าดั้งเดิมอย่างไรล่ะ วันที่ท้าทายนี้ มีแต่พลังชีวิตหนุนนำความกระตือรือร้น ในการสร้างศักยภาพภายนอก ควบคู่ไปกับการบ่มเพาะอริยภาพภายใน เพื่อมรรคผลสมบูรณ์พร้อม ใน สามพัน บุญภายนอก แปดร้อย บุญกุศลภายใน ในเมื่อวันเวลาที่เหลืออยู่คือ วันที่ท้าทาย ศิษย์จะต้องกระทำสิ่งที่น่าท้าทายต่องานปกโปรดสามภพ ในยุคท้ายปลายกัปนี้ อาจารย์จะช่วยชาร์จแบตเตอรี่เติมพลังชีวิตให้กับพวกเจ้าว่า ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ทุกข์กังวลอยู่กับอดีตเลย เพราะความสำคัญ อยู่ที่จิตปัจจุบันของเจ้า ได้พัฒนาบำเพ็ญมากขึ้นแล้วเพียงใด ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ห่วงว่า อนาคตจะเป็นเช่นไรอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่จุดหมายแห่งชีวิต ที่เจ้าตั้งเป้าหมายไว้ ได้เริ่มก้าวเดินหรือยัง อีกทั้งเดินถูกทิศทางหรือไม่ ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่กล่าวโทษตัดพ้อต่อว่ากันอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่ใจของเจ้า ได้มุ่งมั่นในปณิธานแล้วเพียงใด ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่มองว่าผู้อื่นเขาประพฤติตัวกันอย่างไรอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่จิตของตัวเจ้า จะต้องบำเพ็ญจึงจะสามารถบรรลุได้นะ ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่รีบร้อนลนราน ดำเนินการกลัวไม่ทัน โดยวิ่งแข่งกับเวลาอยู่เลย เพราะความสำคัญอยู่ที่ความรอบคอบถี่ถ้วน เพื่อมิให้ผิดพลาดในใจตน ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่เคว้งคว้างล่องลอยขาดจุดยืนอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่พวกเจ้าได้เริ่มต้น หยิบยื่นไมตรีให้กับผองชนหรือยัง ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ร้อนรนกระวนกระวายใจฟุ้งซ่านอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่จิตใจของพวกเจ้า รู้จักหยุดสงบบ้างแล้วหรือยัง ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่คล้อยตามผู้อื่นอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่ตัวของพวกเจ้า รู้จักตนเองตามความเป็นจริงดีพอหรือยัง ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ท้อแท้พ่ายแพ้ต่อจิตใจตนเองอยู่อีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่พวกเจ้า ต้องสำนึกรู้ตนชนะตนอย่างกล้าหาญเที่ยงธรรมให้ได้ ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่หวั่นไหวอ่อนระโหยโรยแรง ต่อไปอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่ความแข็งแกร่ง ทรหดยืนหยัดในจิตใจของพวกเจ้า ต่อการก้าวเดินบนเส้นทางนี้ต่อไป ศิษย์เอ๋ย เจ้าอย่ามัวแต่ชื่นชมสรรเสริญต่อผลงานของผู้อื่นอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่พวกเจ้าได้ลงมือก้าวเดินปฏิบัติงานหรือยัง ในเมื่อศักยภาพความสามารถของพวกเจ้าก็มีอยู่มากมาย ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่จับผิดคอยเช็คมาตรฐานความประพฤติของผู้อื่นให้ชัดเจนอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่พวกเจ้าได้ย้อนสำรวจข้อบกพร่องของตนเองได้ชัดเจนหรือไม่ ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ตีฝีปากวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่พวกเจ้ารู้ตื่นบำเพ็ญจริงสำฤทธิ์มรรคผลอันดีงามหรือยัง ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันอีกเลย เพราะความสำคัญอยู่ที่ว่า ธรรมะแท้มิแบ่งกั้น มีแต่ความเสมอภาคเท่ากัน ศิษย์เอ๋ย อย่ามัวแต่ถอยหนีความจริง เพราะความสำคัญอยู่ที่สถานการณ์จริงสิ่งแท้มาทดสอบปัญญาธรรมแห่งพวกเจ้าต่างหากล่ะ ศิษย์เอ๋ย อาจารย์พร่ำสอนตักเตือนเจ้ามากมาย และก็ยังเฝ้าคอยสังเกตศิษย์ทั้งหลาย จดจำใส่ใจได้กี่ข้อ นำไปปฏิบัติได้กี่ส่วน ร้อยพันหมื่นวาจาคำสอนจากส่วนลึกในใจของอาจารย์ จะมีค่าขึ้นมาบ้าง หากศิษย์นำพาใส่ใจบำเพ็ญกัน